สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้แวะมา บ้านน้องสายัญนะครับผม <coughs> ตามคำเรียกร้องครับผมว่า สายัญห่างหายไปเลยนะครับ สองสามวันที่ผ่านมา ก็ประจวบเหมาะกับ พายุฝนครับเข้ามา ก็เลยทุกอย่างก็เลยต้องจอดไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็คลิปก่อนนั้นนี่สายัญไป เอารถกระบะของลุงนะครับผมว่าจะ ยกเครื่องออกทำแท่นเครื่องใหม่ครับตอนนี้ก็ยังไม่เอาลงเลยนะ เดี๋ยวมาดูครับผมตอนนี้ ที่บ้านสายัญนี่ก็ทำอะไรกันบ้างนะครับผม กระบะ เดี๋ยวสองร้อยก็ยังอยู่อะ ยังไม่เอาลงนะครับ แล้วก็ ตัว เครื่องอัดฟาง นิวฮอลแลนด์ก็ยังไม่ได้ชำแหละชิ้นส่วนออกนะครับ ได้ยินแต่เสียงไข่เจีย เจียเหล็ก <coughs> เอาก่อนที่จะไป หาสายัญนะครับผมเดี๋ยว พามาดู คืบหน้าของโรงรถนะครับ ตอนนี้โรงรถก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมุงโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ มุงหลังคาตอนนี้ก็สั่งหลังคามาแล้ว เป็นสันไทยนะครับหลังคา ก็เสร็จทางนู้นก็จะได้ เอารถเกี่ยวไปจอดครับแล้วก็เอารถเกี่ยวไปเช็ค เห็นว่ามีลูกค้ารถเกี่ยวมาให้สายัญบิวด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ได้เอามาเลยครับผม รอให้ ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนนะครับ โรงรถนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับผม จอด รถเกี่ยวข้าว รถอัดฟางได้สบายนะครับ เทียบกับโรงรถเดิมแล้วเนี่ย ต่างกันลิบเลยครับผม โรงรถเดิมที่สายัญ ทำรถอัดฟางนี่ <laughs> โอ้โหเล็กมากครับเห็น หลังคาของ โกดังสายัญแล้วเนี่ยโอ้โห แบบนี้สิ ถึงจะเป็นอู่ อ่ะ ก็ขยับขยายกันไปครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับผม แต่ว่า สายัญ ไปไหนเอ่ยนะครับ ตรงนี้เสร็จถ้าโรงนี้เสร็จตรงนี้น่าจะเอาออกนะครับจะได้โล่ง โอ้ สวัสดีครับลุง
ครับครับ
อ้าวมาอยู่ตรงนี้เอง
ไปกระลุ่มเลย
ฮะ
เลาะเสร็จแล้วเอง
อ๋ออ้าวสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห
ทั้งวันนะ
ฮะ
พอเคลียร์เสร็จทั้งวันนะ
ทั้งวันเลย
อืม
อ๋อ อันนี้เอาเอ่อเครื่องยนต์พวกอะไรออกเลยใช่ไหม
ครับ
ออกแล้วก็โล่งเลยครับผม แล้วพวกแท่น แท่นนี่เดิมไหมของเดิมเนาะ
ครับ
ฐานเขาของเดิมนะครับ พี่ก็นึกว่าไม่ได้ทำอะไร เพิ่งทำบ่
ครับครับ
ฝนตกมาหลายวันก็โอ้โห กี่วันสองสามวันเนาะ
สองสามวัน
อันนี้เอาออกแล้วนะครับ <coughs> อันนี้โครงการรถอัดฟาง ช่วงล่าง เกี่ยวช่วงล่างเล็กครับผมช่วงล่างลักษณะคล้ายๆช่วงล่างของคูโบต้านะครับ เสร็จนี้จะทำอะไรต่อสายัญ
ครับเกียร์เสร็จก็ จะไล่ดูรอยเผื่อมีรอยร้าวอะไร
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วก็ ขึ้นโครง
ขึ้นโครงขึ้นโครงแล้วเครื่องจะวางไงวางเหมือนตัวตัวใหญ่ไหมระบบเขา
เครื่อง น่าจะวาง คล้ายๆตัวใหญ่แต่จะเอามุมฝั่งนู้นเลย
ไหน
มุมฝั่งนู้น
อ๋อ อืม
มุมฝั่งนู้นหม้อน้ำก็อยู่ฝั่งนี้
อ๋อครับ
แต่ปั๊มตัวแม่ปั๊มก็จะวางตรงนี้ เพราะคันนี้มันใช้สายพานหมดเลย
อ๋อครับ ก็ระบบควบคุมระบบ control อะไรก็ รู้ระบบหมดแล้วเนาะ
ต้องต้องซื้อมาเสริมเลย
อืม อันนี้เครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์ก็เช็คเรียบร้อยแล้วครับผมใช้งานได้ดีปกตินะครับ พวกเครื่องยนต์พวกปั๊มพวกอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลย นี่ อะไร รถกระบะก็ยังไม่ลงเนาะ
ครับ
<laughs>
แล้วค่อยลงทีหลังไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหนเลย
หรือว่า ฮะ
ไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหนเลย
เออ รถกระบะก็อยู่บนเทรลเลอร์แล้วครับ ยังไม่ลง
อันนี้จะมุงหลังคาก่อน
เออ โครงสร้างก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วยังไงตอนนี้เอาออกไหม
ตอนนี้ไว้นี่แหละพี่
ไว้อย่างงี้เนาะ
ครับ
อ๋อเป็นเหมือน เป็นห้องเก็บ
ไว้เก็บของ
เครื่องมือแล้วก็นี่ก็เป็น แล้วฝั่งนี้ล่ะ
ครับตอนนี้เดี๋ยวรื้อก่อน
อ๋อรื้อด้วยเสร็จแล้วก็รื้อออก
รื้อรื้อประมาณครึ่งหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็ถมดินเข้ามาเพื่อ
ครับ
เอาไว้เก็บอะไรเก็บเหล็กเก็บอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออืม
เก็บรถ
มันโล่งเลยนะเนี่ย
<laughs> ใต้ต้นมะม่วง
อืม เอาคันนี้อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี ขอมาว่าโอ้